บทที่ 217 เด็กๆทั้งห้าหน้าตาดีมาก พวกนักข่าวพากันมารุมล้อมถ่ายรูปพวกเขาไม่หยุด พวกนักข่าวยังสังเกตเห็นชายคนหนึ่งชอบมาปรากฏตัวอยู่ในเฟรมที่พวกเขาต้องการถ่ายเสมอ จะเป็นใครไปได้ หากไม่ใช่เส้าฉีไห่ที่คอยติดตามลูกเมียไปไม่ต่างจากบอดี้การ์ด น่าเสียดายที่พวกนักข่าวไม่มีใครรู้เลยว่านั่นเป็นพ่อเด็ก ใครใช้ให้พวกเสียวเป่ยเสียวอูเอาแต่พูดถึงแม่ของพวกเขาล่ะ ไม่มีพูดถึงพ่อสักคำ จึงคิดแต่ว่าชายผู้นี้เป็นบอดี้การ์ดที่ช่างเกะกะขวางทาง เฮ้อทำไมเขาต้องมาคอยยืนอยู่ข้างๆตลอดด้วยนะ ช่างภาพแอบบ่นกระปอดกระแปด เขาอยากได้แต่ภาพครอบครัวของผู้รับรางวัล ไม่ได้อยากได้รูปติดบอดี้การ์ด หลังนักข่าวขอสัมภาษณ์ไปได้สักระยะ มองแล้วมองอีกก็พบว่าเซาซีกับเซาหนานดูน่าคุ้นเคยยิ่ง ยิ่งดูก็ยิ่งคุ้น ยิ่งคุ้นก็ยิ่งคิด นั่นใช่เซาหนานอัจฉริยะรุ่นเยาว์หรือเปล่าน่าหลังนักข่าวคนหนึ่งโพล่งขึ้นมาทุกคนก็หันไปมองเซาหนานเป็นตาเดียว ใช่นี่แหละคุณเปียกเซาหนานที่ได้แชมป์ระดับประเทศ มาถึงตอนนี้ทุกคนต่างเรียกเขาอย่างให้เกียรติ ไม่ใช่เจ้าเปียก แต่เป็นคุณเปียกแล้ว ในเวลานี้ไม่มีใครไม่รู้จักอัจฉริยะน้อยคนนี้แล้วจริงๆ บรรดาพ่อแม่ต่างคอยติดตามเพื่อบอกเล่าลูกๆของพวกเขาให้เอาอย่างเซาหนาน เป็นพรสวรรค์ของเซาหนาน แต่เป็นฝันร้ายของเด็กๆคนอื่นที่ต้องถูกพ่อแม่กดดันและเปรียบเทียบอย่างหนัก แล้วคนนั้นล่ะใช่เซาซีหรือเปล่า มีนักข่าวคนหนึ่งเคยอยู่ร่วมทำข่าวตอนเซาซีเข้าร่วมการแข่งขันเขียนเรียงความ ต่อมาเขายังทำข่าวของเซาซีอย่างต่อเนื่อง ทำให้รู้ว่านอกจากจะมีผลงานตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์และนิตยสารมากมาย หนังสือของเขายังเพิ่งได้รับการตีพิมพ์อีกด้วย เพียงมีคนทักมาเท่านั้น เหล่านักข่าวก็รีบชักภาพไปยังเซาซีเซาหนานเผื่อไปยังเซาตงอีกด้วย ใครจะรู้ว่าพวกเขาเป็นพี่น้องกัน ไม่เพียงเสียวเป่ยและเสียวอู่ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ แต่พี่ๆของเขายังเป็นอัจฉริยะรุ่นเยาว์และนักเขียนมือทองที่มีพรสวรรค์มากอีกต่างหาก ผู้คนพยายามเชื่อมโยงพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ของสี่พี่น้องบ้านนี้ โดยศูนย์กลางของเนื้อหาข่าวมุ่งเน้นไปที่แม่ของเด็กอย่างมู่จิงเจ๋อ หลังนักข่าวสืบเสาะค้นหาข้อมูลของเธอ สำนักข่าวแรกก็รีบนำเสนอบทความกระชากจิตวิญญาณคนอ่านออกมาเป็นที่แรก พวกเขากล่าวถึงแม่เลี้ยงคนหนึ่งที่ไม่คิดจะแต่งงานใหม่หรือกลับบ้านเดิม หลังสามีของเธอได้จากไป แต่เธอกลับตัดสินใจที่จะอยู่เพื่อเลี้ยงดูลูกเลี้ยงที่ไม่มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับตัวเธอเลย ถึง5 คน นี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเด็กๆถึงรักแม่ของพวกเขามาก นี่เป็นข่าวที่น่าประทับใจที่สุดในรอบปี หลังสำนักพิมพ์แห่งแรกนำเสนอข่าวออกมา สำนักพิมพ์อื่นๆ รวมถึงนิตยสารสถานีวิทยุหรือโทรทัศน์ ก็ต่างรายงานเนื้อหาข่าวที่คล้ายคลึงกัน ทีมข่าวยังคงเป็นเรื่องราวสะเตือนใจของเด็กยากจน5 คนที่ต้องสูญเสียแม่ไปตั้งแต่ยังเด็ก ตามด้วยพ่อของพวกเขา ยังโชคดีที่พวกเขาได้แม่เลี้ยงที่ดีจนมีอนาคตที่สดใส พวกเขาจึงต้องการขอบคุณและตอบแทนแม่เลี้ยงของพวกเขา เศร้าฉีไห่รู้สึกสะเทือนใจกว่าใครๆยามได้ยินข่าว เขาอยากจะกู่ร้องให้ก้องฟ้าว่าพ่ออย่างเขายังอยู่ ผมกลับมาแล้วและผมก็ยังไม่ตาย แม้เศร้าฉีไห่จะกลับมาแล้วในภายหลัง แต่นักข่าวคนแรกที่ไปสืบข่าวยังโรงเรียนสอนศิลปะ กลับไม่ได้อัปเดตข้อมูลในเรื่องที่พ่อของพวกเด็กๆฟื้นจากความตายแล้ว ทันทีที่ข่าวถูกเผยแพร่ออกไป ทุกคนจึงพากันคิดไปแบบนั้น ยิ่งอ้างอิงจากสัมภาษณ์ของพวกเด็กๆที่ไม่เคยกล่าวถึงพ่อของพวกเขาเลย นั่นทำให้ทุกคนแน่ใจว่า นี่ล่ะ พ่อของเขาได้จากไปแล้ว เศร้าฉีไห่ได้ยินข่าวการตายของตัวเองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน จนชาวบ้านในหมู่บ้านต้าตงเริ่มสงสัยอีกครั้ง ว่าตกลงเขาตายอีกรอบแล้วหรือเปล่า เขาจึงพยายามติดต่อทางสำนักพิมพ์เพื่อบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แต่หลังจากคนจากสำนักพิมพ์ได้ยินสิ่งที่เขาพูดก็หัวเราะเยาะเขา นายเป็นพ่อของเศร้าเป่ยอย่างนั้นหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันคงได้เป็นปู่ของเธอไปแล้ว อย่าคิดจะมาหลอกพวกเราง่ายๆเลย หลังวางสายเขายังหันไปคุยกับเพื่อนในสำนักพิมพ์เดียวกัน เฮ้อเจอมานักต่อนักแล้ว พวกโทรมาเล่นตลกแบบนี้ คิดว่าผมจะโง่ติดกับอย่างนั้นหรอ ไม่รู้จักนักข่าวหัวเห็ดมากประสบการณ์อย่างผมซะแล้ว เศร้าฉีไห่ที่ถูกตัดสายเอาดื้อๆพูดไม่ออกอีกครั้ง เขารู้สึกหมดหนทางยิ่ง วิธีแก้ที่ดีที่สุดคือให้ลูกๆของเขาช่วยแก้ข่าวหากมีการสัมภาษณ์อีก แต่เมื่อนึกถึงท่าทีของพวกเด็กๆที่ไม่อยากเอ่ยถึงพ่ออย่างเขาแล้ว เขากลับรู้สึกจนใจยิ่ง จึงตัดสินใจที่จะไม่คิดถึงเรื่องนี้อีก สุดท้ายเศร้าฉีไห่ก็ยังไม่ได้แก้ไขข้อเท็จจริงกับสื่อมวลชนว่าเขายังไม่ตาย สื่อต่างๆจึงพากันมองข้ามเขา ผู้คนเริ่มให้ความสนใจกับเด็กๆทั้งห้ามากขึ้นและมากขึ้น รายงานข่าวเรื่องพรสวรรค์ของเด็กๆทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนอิจฉาริษยาพวกเขา มู่จิงเจ๋อผู้เป็นแม่ก็กลายเป็นที่อิจฉาของคนจำนวนมากเช่นกัน ในช่วงแรกพวกนักข่าวมักรำพึงรำพันว่า หากพี่ชายของพวกเขามีพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ด้วยคงจะดีมากเลย จากนั้นก็มีคนมาให้ข่าวเรื่องพรสวรรค์ทางด้านธุรกิจของเซ้าตง พวกเขาเป็นคนในตัวเมืองที่เคยติดต่อธุรกิจกับเด็กชายเซ้าตงมาก่อน ภายหลังไม่มีใครไม่รู้จัก Big Brother แห่งห้าพี่น้องสกุลเซ้า ห้าพี่น้องผู้เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ หนังสือพิมพ์และสื่อพากันรายงานข่าวกันอย่างเมามัน เสี่ยวเป่ยและพี่ๆน้องๆที่กำลังนั่งดูข่าวพูดไม่ออก แม้พวกเขาจะได้รับรางวัลนำความภาคภูมิใจมาให้แม่ ได้สารภาพบอกรักแม่ต่อผู้คนทั่วประเทศ ทั้งยังตั้งใจเบียดเศร้าฉีไห่ให้ตกขอบเวที แม้พวกเขาจะมีความสุขล้น แต่ตอนนี้กลับรู้สึกเริ่มตะขิดตะขวงใจ อย่างนี้แผนการแสร้งทำเป็นคนธรรมดาก็ดูเหมือนจะล้มเหลวโดยสิ้นเชิงแล้วน่าสิ หลี่เจาตี้ไม่ได้เข้าใจความขัดแย้งในตัวเองของพวกเด็กๆ ตอนนี้เธอมีความสุขมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเสียวเป่ยและเสียวอู่ชื่นชมมู่จิงเจ๋อกลางเวทีตลอดเวลา เธอรู้สึกว่าเด็กๆพวกนี้น่ารักน่าเอ็นดูเป็นที่สุด และเพราะสองพี่น้องได้รับรางวัลในเทศกาลภาพยนตร์ จึงทำให้ผู้คนยิ่งสนใจภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าไปใหญ่เป็นเหตุให้ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และจะมีการออกอากาศทางทีวีในเร็วๆนี้ด้วย หลี่เจาตี้เคยพูดมาก่อนว่าเธอจะเรียกหนังเรื่องนี้มาเล่นให้คนในหมู่บ้านดู หลังรอคิวมาระยะหนึ่ง รวมกับหัวใจฟูในช่วงนี้ เธอจึงเข้าไปเชิญพวกเขาอีกครั้งและพวกเขาก็ลัดคิวให้หมู่บ้านต้าตงในทันที ตกลงกันว่าจะฉายหนังเรื่องนี้เป็นเวลา3 วัน ยามข่าวนี้แพร่ออกไป ผู้คนในหมู่บ้านต้าตงตื่นเต้นมาก พากันเตรียมม้านั่งตัวเล็กและเม็ดแตงพร้อมจะไปจองที่นั่งล่วงหน้า ยังมีผู้คนจากหมู่บ้านใกล้เคียงเช่นหมู่บ้านเสี่ยวตงที่ตามมาดูด้วยเช่นกันหลังได้ยินข่าวนี้ จริงๆที่พวกเขาตื่นเต้นมาก ไม่ใช่แค่อยากมาดูหนัง แต่พวกเขายังอยากมาเห็นดาราตัวเป็นๆอย่างเสียวเป่ยที่อยู่ในหมู่บ้านต้าตงอีกด้วย พวกเขาอยากรู้ว่าเธออยู่ยังไง วันๆกินอะไร ทำไมจู่ๆถึงได้ไปเป็นดาราในทีวีได้ สำหรับพวกเขามันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก พวกเธออย่าเพิ่งตื่นเต้นไป ตอนนี้เสียวเป่ยยังอยู่ที่บ้าน เธอจะตามมาในภายหลัง จำไว้ว่าเข้าไปคุยได้แต่อย่าให้ใกล้เกินไป นั่นคือพี่ใหญ่ของหมู่บ้านเรา เธอเป็นดวงดาวที่ไม่ใช่ใครก็จะเข้าหากันได้ง่ายๆ หลังได้ยินเสียงห้ามปรามจากภรรยาผู้ใหญ่บ้านต้าตง พวกเขาจึงสงบลง ไม่ไปละลาบละล้วงที่บ้านเศร้า แต่พากันไปนั่งจองที่เพื่อรอดูภาพยนตร์อย่างสงบ เวลานี้ชาวบ้านในหมู่บ้านต้าตงพล่อยยืดไปด้วย พวกเขาแปลงร่างเป็นบอดี้การ์ดของเสียวเป่ยไปโดยปริยาย ทำให้มู่จิงเจอกับพวกเด็กๆไม่ได้รับผลกระทบมากนัก แม้พวกเขาจะเคยดูหนังในโรงภาพยนตร์มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่เมื่อหนังจะออกฉายในหมู่บ้าน มู่จิงเจอกับพวกเด็กๆก็ยังคงต้องมาดูอีกครั้ง หลังกินข้าวเสร็จ พวกเขาแม่ลูกจึงหยิบม้านั่งตัวเล็กเตรียมตัวจะออกไป แม่ ยายบอกว่า พวกเราไม่ต้องเอาม้านั่งไป ยายจัดที่นั่งพิเศษเป็นเบาะนุ่มอันใหญ่สำหรับดาราใหญ่เสียวเป่ยแล้ว พวกเราแค่เอาขนมกับเครื่องดื่มไปก็พอ มู่จิงเจ๋อหลุดหัวเราะออกมา ทำไมยายของพวกเธอถึงน่ารักอย่างนี้นะ หลี่เจ้าตี้ทำราวกับว่าเสียวเป่ยเป็นดาราใหญ่ที่กำลังไปเยี่ยมชมในโรงภาพยนตร์จริงๆ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยายบอกว่าหนังจะไม่เริ่มฉายจนกว่าพวกเราจะไปถึง รอให้บ้านเราไปกันครบก่อนถึงจะให้เขาเริ่มฉายหนัง ได้ยินอย่างนั้นมู่จิงเจ๋อจึงไม่รอช้ารีบกวักมือเรียกเด็กๆงั้นพวกเราก็ไปกันเถอะ ยามพวกเขาเดินออกไปถึงหน้าประตู กลับพบว่าเซ่าฉีไห่ไม่ได้เดินตามมาด้วย คุณจะไม่ไปดูหรอ มู่จิงเจ๋อหันไปถามเขา คิดในใจว่านี่เป็นหนังของเสียวเป่ยเลยนะ เซ่าฉีไห่เผยสีหน้าเก้อกระดากเขาแซงกระแอมไอก่อนพูดว่า พวกเธอไปกันก่อน เดี๋ยวฉันจะตามไปทีหลัง มู่จิงเจ๋อขมวดคิ้วอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับถูกเสียวเป่ยหยุดไว้ ไปกันเถอะค่ะแม่ หากเขาไม่อยากดูก็ไม่เป็นไร เสียวเป่ยชำเลืองมองไปที่เซ่าฉีไห่ หากบอกว่าเธอไม่ผิดหวัง นั่นย่อมเป็นเรื่องโกหก แม้น้ำเสียงของเธอจะเรียบเฉยแต่ในความเป็นจริงเธอยังหวังว่าเซ่าฉีไห่จะให้ความสำคัญกับเธอ แต่สุดท้ายเสียวเป่ยก็ต้องผิดหวัง บทที่218เซ่าตงมองเซ่าฉีไห่อย่างเย็นชา เขาเดินไปจับมือน้องสาวไว้อีกข้างหนึ่งเพื่อปลอบประโลม พวกเราไปดูหนังกับแม่กันเถอะ ยังมีตากับยายที่กำลังรอพวกเราอยู่ ถึงเซ่าฉีไห่จะไม่ยอมไปดู ก็ยังมีคนอื่นที่รักและพร้อมจะสนับสนุนเสียวเป่ย ค่ะ เสียวเป่ยดึงหัวใจที่กำลังตกเหวขึ้นมา หันหลังก้าวไปข้างหน้าโดยมีมู่จิงเจ๋อและเซ่าตงจับมือของเธอไว้ เซ่าฉีไห่ไล่ตามพวกเขาออกไปสองก้าว ทำท่าอยากจะพูดอะไรแต่สุดท้ายก็ไม่ได้พูด ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดอดไม่ได้จะยืนกำหมัดแน่น เนื่องจากมีผู้ชมมารอดูกันจำนวนมากแล้ว หลังพวกเสียวเป่ยปรากฏตัว ครูใหญ่จึงโบกมือส่งสัญญาณให้เริ่มฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เลย ที่ที่พวกเขาฉายหนังเป็นสนามเด็กเล่นของโรงเรียนซึ่งตอนนี้ปูด้วยคอนกรีตแล้วพื้นปูนที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของเหล่าผู้ปกครองนั่นเอง ชั่วชีวิตของครูใหญ่ไม่คิดว่าจะได้เจอเด็กๆที่ดูอนาคตไกลขนาดนี้ เด็กๆทั้งห้าไม่ต่างจากหน้าตาอันยิ่งใหญ่ของโรงเรียนต้าตง เขารู้สึกชื่นชมและชอบเด็กๆทั้งห้ามาก ในตอนที่เสียวเป่ยและเหล่าพี่น้องนั่งลง คนจากหมู่บ้านอื่นก็หันไปมองเป็นตาเดียว พวกเขาพยายามยืดคอ บ้างก็รีบวิ่งเข้าไปหาเพราะอยากใกล้ชิดกับพวกเขา หลี่เจ้าตี้กับมู่เถิงแปลงร่างเป็นบอดี้การ์ดให้พวกเด็กๆไปโดยปริยาย อย่าเบียดเข้ามา ไปนั่งประจำที่รอดูหนังดีๆ มู่จิงเจ๋อกับเซาตงนั่งประกบอยู่ทางซ้ายและขวา ให้เสียวเป่ยกับเสียวอู่นั่งอยู่ตรงกลางในตำแหน่งพิเศษ ด้านหน้าเป็นเซาหนานกับเซาซี ส่วนด้านหลังเป็นมู่เถิงกับหลี่เจาตี้ ในตอนที่มู่จิงเจ๋อนั่งลง เธอยังเห็นว่าทุกคนพยายามยืดคอเพราะอยากเห็นเสียวเป่ย เธอยังแอบคิดว่าอยากวิ่งกลับบ้านไปหยิบกล้องถ่ายรูปมาถ่ายรูปหมู่เก็บไว้สักใบ สนามเด็กเล่นของโรงเรียนคลาคล่ำไปด้วยผู้คน เต็มไปด้วยเสียงจอกแจ๊กจอแจและเสียงอึกทึกครึกโครม แต่พอหนังเริ่มฉายทุกสรรพสิ่งก็หยุดเคลื่อนไหว ยามได้เห็นเสียวเป่ยทางจอภาพยนตร์ใหญ่ๆ ปฏิกิริยาของคนเหล่านั้นเหมือนกับของลีเจาตี้ไม่มีผิด พวกเขาพากันหันไปมองเสียวเป่ยเทียบกับในจอภาพยนตร์ เอ่ยพึมพำว่า เหมือนกันจริงๆ หลังจากเนื้อเรื่องเริ่มฉายไปได้ไม่นาน พวกเขาก็พากันบ่อน้ำตาแตก พอมาถึงตอนที่ย่าใจร้ายเจ้าหลานและแม่สื่อเห็นแก่ได้หลี่เจาตี้ปรากฏตัว หลี่เจาตี้ยังอดไม่ได้ชี้หน้าด่าตัวเองในจอภาพยนตร์ด้วยความโมโหอีกครั้ง ยังดีที่คนอื่นรู้ตัวว่าเป็นแขก จึงไม่กล้าพูดอะไรถึงหลี่เจาตี้ที่เป็นดั่งเจ้าภาพในงาน แต่ยามถึงฉากที่เจ้าหลานทุบตีหลานสาวมาถึง ใช่เจ้าหลานก็แอบตามมาดูหนังในมุมที่เงียบสงบเช่นกัน หมู่บ้านคึกครื้นกันขนาดนี้เธอจะพลาดของฟรีได้ยังไง พวกเด็กหันไปมองเจ้าหลาน วายร้ายในหนังที่คิดจะตามมาทำร้ายเสียวจิ๋วของพวกเขาถึงที่ พวกเขาหยิบก้อนหินก้อนเล็กเขวี้ยงออกไปโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง ย่าใจดำรีบไปตายซะ เจ้าหลานเผยสีหน้าตื่นตระหนกที่มีคนสังเกตเห็นเธอ ทั้งยังรับรู้ได้ถึงหายนะที่ตกลงมาจากฟากฟ้า เธอถูกก้อนหินก้อนเล็กกระแทกเข้าที่ต้นแขน ด้วยความโมโหเธอจึงชี้หน้ากลด่าพวกเด็กๆเหล่านั้น แต่เมื่อได้เห็นสายตาของผู้คนโดยรอบ ไม่รู้ว่าแค้นเธอที่อยู่ในหนังหรือแค้นเธอที่อยู่ตรงนี้ จึงได้แต่หุบปากฉับ มู่จิงเจ๋อรีบเข้าไปหยุดทุกคน แม้เจ้าหลานจะเคยทำร้ายพวกเด็กๆมามากจนเกินกว่าที่เธอจะให้อภัย แต่เธอก็ไม่อาจปล่อยให้เจ้าหลานถูกทุกคนรุมทำร้ายแบบนี้ได้ ทุกคน มันเป็นแค่การแสดง ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจริง พวกเราต้องแยกแยะการแสดงออกจากเรื่องจริงให้ได้นะ หลังเหตุการณ์ของเจ้าหลานผ่านพ้นไปก็ไม่มีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นอีก มีเพียงเสียงสะอื้นดังระงมอยู่ทั่วทุกที่ มู่จิงเจ๋อเคยดูมาแล้วรอบหนึ่งจึงไม่ได้รู้สึกสะเตือนใจมากนัก สักพักเธอจึงปลีกวิเวกไปเข้าห้องน้ำ ในตอนเดินกลับจากห้องน้ำมู่จิงเจ๋อจำต้องเดินผ่านสนามหญ้าของโรงเรียน เธอได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียงหนึ่ง ท่ามกลางความมืดมิดของหมู่บ้านต้าตง ที่อาศัยเพียงแสงจันทร์นำทางกับกระบอกไฟฉายอันน้อยในมือ มู่จิงเจ๋อขนลุกซู่ รีบหันรีหันขวาง ใครน่ะ มู่จิงเจ๋อคิดว่ามีใครจงใจแกล้งเธอเหมือนพวกรายการล้อกันเล่น ทันทีที่เธอตะโกนออกไป เสียงสะอึกสะอื้นก็หยุดทันที หรือนี่จะเป็นเสียงร้องไห้จริงๆ คุณโอเคหรือเปล่า ออกมาเถอะ หรือว่ากำลังหนีอะไรอยู่ ฉันช่วยคุณได้นะ มู่จิงเจ๋อไพล่คิดไปว่าอาจเป็นใครสักคนที่หนีภัยร้ายหรือความรุนแรงในครอบครัวมา หรือไม่ก็เกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างทำให้ได้รับบาดเจ็บอยู่แถวนี้ เพราะเหตุการณ์พวกนี้มีให้เห็นตลอดในหมู่บ้านต้าตง บ้างเป็นลูกสะใภ้ที่ให้กำเนิดลูกคนแรกเป็นลูกสาวทำให้แม่สามีไม่พอใจ ภายหลังเธอจึงซึมเศร้าทะเลาะกับสามี ต้องแอบออกมาร้องไห้ข้างนอกอยู่บ่อยๆ เพราะไม่มีใครคิดสนใจเธอ ภายหลังกลับพบศพของเธอพร้อมลูกสาวในสะเก็บน้ำข้างหมู่บ้าน เธอรู้สึกสิ้นหวังจนพาลูกของเธอไปกระโดดน้ำตาย มู่จิงเจ๋อคิดว่าเวลาคนเราคิดสั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาเพียงลัดฝ่ามือ หากมีใครสักคนช่วยพูดคุยกับเธอให้เธอสามารถก้าวเดินออกมาจากความสิ้นหวังในชั่วขณะนั้น เหตุการณ์ร้ายแรงอาจไม่เกิดขึ้น น้ำเสียงของมู่จิงเจ๋ออ่อนโยนลงอย่างถึงที่สุดยามเดินเข้าไปยังต้นกำเนิดของเสียงเมื่อครู่ คุณได้ยินฉันไหมฉันกำลังจะเดินเข้าไปหาแล้วนะ เพียงสิ้นเสียงอันแสนอ่อนโยนของเธอ ใครจะคิดว่าเงาที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นกลับลุกขึ้นวิ่งหนีแบบโกยแนบ แม้แต่มู่จิงเจ๋อยังตกใจ น่าเสียดายที่ระยะของแสงไฟฉายมีจำกัด เธอจึงดูไม่ออกว่าเป็นใคร แต่ดูเหมือนจะเป็นแผ่นหลังของผู้ชาย เธอยังรู้สึกค่อนข้างคุ้นเคยอีกต่างหาก ใครกันนะ ผู้ชายที่ไหน ถึงมาแอบร้องไห้แบบนี้ แล้วเขาจะซ่อนตัวไปทำไม ในตอนที่มู่จิงเจ๋อคิดจะเดินกลับไป กลับเตะเข้ากับกล้องส่องทางไกลอันหนึ่ง บนตัวกล้องส่องทางไกลยังมีเทปพันสายไฟพันไว้อยู่ ที่กระจกมีรอยร้าวเล็กน้อย สภาพเก่าและทรุดโทรมมาก ดูเหมือนจะเป็นกล้องส่องทางไกลของพวกทหาร ในตอนที่มู่จิงเจ๋อกำลังครุ่นคิด เศร้าตงกับเศร้าซีก็เดินมาตามหาเธอ ทันทีที่เห็นพวกเขาในสมองของมู่จิงเจ๋อก็เกิดความคิดว่าผ่านวูบหนึ่ง เศร้าฉีไห่ เขาคือเศร้าฉีไห่ แล้วทำไมเขาต้องมาแอบดูหนังจากที่ไกลๆ เพื่อร้องให้คนเดียวด้วย มู่จิงเจ๋อคิดยังไงก็คิดไม่ออก ว่าเหตุใดผู้ใหญ่ตัวเบ้อเร่ออย่างเศร้าฉีไห่ถึงต้องมาซ่อนตัวร้องไห้อยู่ที่นี่เหมือนเด็กชายตัวน้อยๆที่เพิ่งหกล้มแล้วเลือดออก บทที่ 219 มู่จิงเจ๋อไม่สามารถเชื่อมโยงได้เลย ระหว่างภาพการร้องไห้ของเด็กชายฉีไห่ กับเศร้าฉีไห่ที่ตัวใหญ่ๆแล้วยังดูเคร่งขรึมอยู่เป็นนิด เธอสะบัดหัวอยู่หลายทีเพื่อไล่ความเป็นไปได้นี้ออกไป ก่อนจะตามเศร้าตงกับเศร้าซีไปนั่งรวมกันเพื่อร่วมชมภาพยนตร์ของเสียวเป่ยต่อ ในอีกด้านหนึ่งเศร้าฉีไห่ที่รีบวิ่งหนีตายกลับบ้านในสภาพอิหลักอีเหลือ เมื่อมั่นใจว่ามู่จิงเจ๋อไม่ได้ตามมา ก็รู้สึกราวกับเพิ่งรอดพ้นจากความตาย เกือบถูกเธอเห็นตอนเขาบ่อน้ำตาตื้นแล้ว เขากลัวจนแทบเสียสติ เศร้าฉีไห่หายใจออกและล้างหน้า แต่ตาของเขายังคงบวมและแดงก่ำ เขายกกำปั้นขึ้นชกกำแพงอย่างแรงด้วยความหงุดหงิดใจ บอกแล้วยังไงว่าอย่าไป เศร้าฉีไห่สบถกับตัวเอง จริงๆเขาอยากไปดูหนังของเสียวเป่ยด้วยกันกับทุกคนมาก แต่เพราะเขาได้ยินมาว่ามันเป็นหนังที่สะเทือนใจและฉากร้องไห้เยอะมาก เขาที่ร้องไห้แล้วหยุดไม่ได้จึงไม่อยากไป เขาไม่อยากให้ใครมาเห็นเขาในสภาพนั้น เขาไม่ชอบแสดงความอ่อนแอโดยเฉพาะต่อหน้าลูกๆของเขา เพียงเขาได้เห็นเสียวเป่ยร้องไห้ เขาก็นึกถึงสิ่งที่ลูกๆของเขาต้องพบเจอมาตลอด นั่นทำให้เขาหยุดร้องไห้ไม่ได้ เขาร้องไห้เหมือนสุนัข เส้าฉีไห่ที่ใช้กล้องส่องทางไกลเฝ้าดูอยู่ไกลๆ ยังคงรู้สึกชื่นชมเสียวเป่ยมาก ในตอนที่เส้าฉีไห่สงบสติอารมณ์ลงได้แล้ว จึงคิดจะกลับไปตามหากล้องส่องทางไกลเพราะกลัวใครจะเห็นเข้า แต่ตอนเดินออกไปกลับพบเส้าฉีหยางที่เพิ่งกลับมาเสียก่อน เส้าฉีหยางออกไปทำงานแต่เช้าทุกวันและกลับมาในตอนค่ำ เขาจึงไม่ได้เจอหน้ากับเส้าฉีไห่มากนัก ยามเขาเห็นพี่ชายจึงเอ่ยทักทายขึ้นด้วยความรู้สึกซับซ้อน ผมกลับมาแล้ว นายกินอะไรแล้วหรือยัง กับข้าวของนายยังอยู่บนโต๊ะนะ เส้าฉีไห่เอ่ยทักน้องชายจนลืมไปแม้แต่ตาตัวเองที่แดงเหมือนนกกระปูด ตาพี่ไปโดนอะไรมา เส้าฉีไห่หลบสายตาเล็กน้อย ดันเอามือเปื้อนพริกมาถูกตาเลยร้อนหน้า เดิมทีเส้าฉีไห่วางแผนจะพูดคุยกับเส้าฉีหยาง แต่ตอนนี้เหมือนจะต้องเลื่อนออกไปก่อนเพราะตาที่บวมแดงจนผิดสังเกตของเขา เส้าฉีหยางมองผ่านไปยังด้านหลังของเส้าฉีไห่ เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยถาม จิงเจอกับพวกเด็กๆไม่อยู่หรอครับ ตอนนี้มีฉายหนังของเสียวเป่ย พวกเขากำลังไปดูกันน่า สิ้นเสียงของเส้าฉีไห่ เส้าฉีหยางเงยหน้ามองพี่ชายด้วยสายตาผิดหวัง แล้วทำไมพี่ถึงไม่ไปล่ะครับ ถึงจะชอบไม่ชอบพี่ก็ควรจะไปนะครับ เส้าฉีไห่ได้ยินดังนั้นก็ตัวแข็งทื่อ เขารู้ว่าในฐานะพ่อเขาสมควรไปดูพร้อมกันกับทุกคน แต่เขาไม่อยากให้ใครมาเห็นสภาพของเขาจริงๆ มันไม่ต่างจากความลับหรือปมด้อยที่เขารู้สึกอยู่ภายใน พี่จะตามไปดูวันหลังหน้า คำตอบของเส้าฉีไห่ทำให้เส้าฉีหยางรู้สึกผิดหวังมากขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่อยากพูดอะไรต่อ จึงหันหลังตามไปหามู่จิงเจ๋อกับพวกเด็กๆที่โรงเรียน ในตอนที่ภาพยนตร์จบลง ทุกคนต่างร้องไห้และกรีดร้อง เสียวเป่ยถูกผู้คนรุมล้อมไว้ด้วยความกระตือรือร้น จนไม่สามารถปลีกตัวออกมาได้พักหนึ่ง มีบางคนในพวกเขาม้วนแขนเสื้อขึ้น ต้องการสสางบัญชีกับย่าใจร้ายอย่างเจ้าหลาน หญิงชราคนนั้นอยู่ที่ไหน อย่าให้เห็นอีกเชียว ไม่อย่างนั้นจะชกให้หน้าหงายไปเลย เจ้าหลานเคยถูกปาก้อนหินมาก่อน หากเจอกับคนคนนี้เข้าจริงๆเธออาจถูกทุบจริงๆก็ได้ เสียวเป่ยแอบเม้มปากยิ้ม คิดไปว่าต่อจากนี้อาจมีคนช่วยเธอระบายความแค้นแบบนานๆครั้ง ในขณะที่เธอกำลังมีความสุขอยู่ในใจ ฉับพลันก็คิดถึงคำสั่งสอนของแม่ อย่างไรตอนนี้เธอก็มีแม่กับพี่ชายน้องชายที่รักเธอ เธอจึงบอกกับพวกเขาว่าทุกอย่างเป็นแค่การแสดงไม่ใช่เรื่องจริง แต่แม้เสียวเป่ยจะช่วยพูดแบบนี้ แต่ทุกคนในหมู่บ้านต้าตงที่เคยรู้กิตติศัพท์ของเจ้าหลาน ว่าเคยรังแกเสียวเป่ยกับพี่น้องของเธอมากแค่ไหน ก็แทบจะผนวกเรื่องในภาพยนตร์เข้ากับชีวิตจริง เป็นความจริงที่ว่าเจ้าหลานเป็นย่าใจดำและเคยขายหลานสาวของเธอจริงๆยังมีพี่ใหญ่เศร้าและสะใภ้ใหญ่เศร้าที่พลอยถูกหางเลขไปด้วย ยามพวกฝูลู่โซ่สี่ที่ตามมาดูหนังกับเขาเหมือนกัน พวกเขาสี่พี่น้องร้องให้เป็นเผาเต่า ในใจนึกชื่นชมเสียวเป่ยที่พวกเขาเคยกลั่นแกล้งมาก่อน พวกเขายังคิดจะเข้าไปพูดคุยกับเธอสักสองสามคำ แต่เมื่อเห็นสายตาของผู้คนแล้ว พวกเขาก็ร้องให้วิ่งหนีกลับบ้านไปทันที ยังเป็นเศร้าฉีหยางที่วิ่งไปเอากล้องถ่ายรูปที่บ้านมาให้มู่จิงเจ๋อ มู่จิงเจ๋อยิ้มกว้าง เสนอให้ทุกคนถ่ายรูปหมู่ด้วยกัน มันจะเป็นที่ระลึกที่มีค่ามากในอนาคต อาศัยแสงไฟสาดส่องจากทีมงานฉายภาพยนตร์รวมเข้ากับไฟของโรงเรียน เธอถ่ายรูปหมู่ที่มีเสียวเป่ยยืนอยู่ตรงกลาง จากหมู่บ้านหนึ่งไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่ง พวกชาวบ้านยังควักเงินออกมาส่งให้มู่จิงเจ๋อ เพื่อขอให้ล้างรูปมาให้พวกเขาด้วยคนละใบ ราวกับภาพแฟนคลับมีติ้ง มู่จิงเจ๋อหัวเราะกับภาพตรงหน้าก่อนจะถ่ายรูปเล่นต่อไป ในตอนที่พวกเขาเดินกลับบ้าน เศร้าตงได้เห็นกล้องส่องทางไกลที่มู่จิงเจ๋อคล้องคอไว้โดยบังเอิญ กล้องส่องทางไกลของใครหรอครับแม่ เศร้าหนานเอียงศีรษะครุ่นคิดก่อนเอ่ย มันดูคุ้นมากเลย เหมือนเคยเห็นมาก่อน จริงหรอแม่เจอมันตกอยู่ หากรู้ว่าเป็นของใครจะได้เอาไปคืนเขา การแสดงออกของเศร้าตงดูแปลกไปครู่หนึ่ง ผมอาจจะจำผิดก็ได้ครับ ไม่น่าจะใช่ของเขา มู่จิงเจ๋อกลับเข้าใจความหมายของเศร้าตง เธอจึงเอ่ยถามว่า จะบอกว่านี่ของพ่อเธอหรอ ชั่วขณะหนึ่งมู่จิงเจ๋อพบว่าพวกเด็กๆไม่อยากพูดถึงพ่อของพวกเขา เศร้าซีพูดขึ้นมาว่า ไม่น่าจะใช่ของเขาหรอก เศร้าหนานพูดต่อว่า ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ก็เดินมาถึงหน้าประตูบ้านเศร้าพอดี เศร้าฉีไห่กำลังจะออกไปอีกครั้ง แต่กลับต้องชะงักงันยามเห็นกล้องส่องทางไกลแขวนอยู่บนหน้าอกของมู่จิงเจ๋อ เศร้าฉีไห่ไอสำลักออกมาทีหนึ่ง พี่กำลังจะไปไหนหรอ ได้ยินคำถามจากเศร้าฉีหยาง เศร้าฉีไห่ลดศีรษะลงกลัวทุกคนจะเห็นดวงตาที่แดงและบวมของเขา แค่ออกมาดูพวกนายที่ประตูหน้า เศร้าฉีไห่แอบชำเลืองมองมู่จิงเจ๋อกลัวว่าเธอจะพบพิรุธอะไรบางอย่าง เห็นมู่จิงเจ๋อมองเขามาด้วยสายตาแปลกๆ เศร้าฉีไห่แทบจะกลั้นหายใจ ยังดีที่เธอไม่ได้พูดอะไร มู่จิงเจ๋อเดินตามเด็กๆเข้าบ้านไป เศร้าฉีไห่ถึงค่อยถอนหายใจด้วยความโล่งอก